เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณดีมาก เพราะมีโอกาสรับทรัพย์อย่างต่อเนื่อง เรื่องของการงาน หากคุณทำงานร่วมกับคนหมู่มากในช่วงนี้ ก็อาจจะเกิดอาการมึนๆบ้าง เพราะมากคนก็มากเรื่อง และมีปัญหาจุกจิกเกิดขึ้น เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ บางครั้งก็มีทะเลาะกันบ้าง เรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ส่วนคนโสด มีเกณฑ์มีคนเข้ามาขายขนมจีบ ผ่านช่องทางออนไลน์ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แม้ว่าจะไม่ใช่รายได้ก้อนใหญ่แต่ก็มีรายได้เข้ากระเป๋าตลอด เรื่องของการงานจะเหน็ดเหนื่อยมาก แม้ว่าคุณจะเหนื่อยมากแค่ไหน แต่ความสำเร็จก็จัดเต็มเช่นเดียวกัน เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักราบรื่นบ้าง ไม่ราบรื่นบ้าง แต่โดยภาพรวมถือว่ายังดีอยู่ ส่วนคนโสด ความรักยังโดดเด่น ทำให้คุณมีโอกาสได้พบรักในไม่ช้า สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน มีค่าใช้จ่ายเยอะมาก แต่คุณก็ยังสามารถประคับประคองเงินได้ไม่มีปัญหา เรื่องของการงานมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้พร้อม เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีโอกาสได้ช่วยเหลือส่งเสริมคู่ครองในเรื่องของการใช้ชีวิต ส่วนคนโสดยังไม่สมหวังแบบทันทีทันใด สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน มีรายได้เข้ามามาก แต่ก็มีรายจ่ายมากเช่นเดียวกัน เงินเข้ากระเป๋าปุ๊บก็ออกไป เรื่องของการงาน ช่วงนี้จะมีปัญหาจุกจิกเข้ามาให้คุณกวนใจเป็นระยะระยะ เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ อุปสรรคที่ผ่านมาทำให้คุณและคนรักเข้าใจกันมากขึ้น ส่วนคนโสด ความรักค่อนข้างวุ่นวาย และไม่ลงตัวสมหวังดังใจคุณสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน หากจะวางแผนการเงินให้ดี ก็จะมีโอกาสที่จะมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ เรื่องของการงาน สิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่ ก็จะสามารถสำเร็จและสมหวังไปด้วยดี แต่ในใจเหมือนมีอะไรที่คอยทำให้คุณไม่สบายใจอยู่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าความรักจะจืดจางไปมาก แต่ความผูกพันก็ยังมั่นคงเหมือนเดิม ส่วนคนโสด ดวงความรักโดดเด่น มีโอกาสสมหวังในเรื่องของความรักในไม่ช้า สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องรายได้ แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องรายจ่าย เพราะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ เรื่องของการงาน ช่วงนี้งานหนักและมีอุปสรรคบ้าง แต่จะผ่านไปได้แน่นอน เพราะฉะนั้นให้คุณสบายใจได้ เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ โดยภาพรวมยังถือว่าดีอยู่ ไม่มีปัญหาอะไรที่น่ากลัว ส่วนคนโสด หากรักใครก็ต้องเก็บซ่อนความรักครั้งนี้ต่อไป สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน การเงินของคุณดี และมีแนวโน้มว่าฐานะการเงินของคุณจะมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องของการงานมีเกณฑ์เจริญก้าวหน้าไกลเกินฝัน ขอแนะนำให้คุณทำบุญถวายสังฆทานบ้าง เพื่อเสริมดวงเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มุ่งมั่นทำแต่งาน จนบางทีก็หลงลืมคนข้างกายไปเสียสนิท ส่วนคนโสดจะมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่อยู่แดนไกลและสานสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็ว ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ